สวัสดีครับเฮีย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้รบกวนแต่เช้าเลย
ครับ <laughs> ยินดีครับยินดี
ก็มาติดตามความคืบหน้าของผักอีนูนนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งทราบว่าตอนนี้ก็ดังระเบิดเถิดเทิงเลย ขายดิบขายดี
<laughs> ไม่ดังหรอกครับพอ
ก็พอได้นะ
ทำไม่ค่อยทัน
ทำไม่ทันใช่ไหม
ฮะ ทำไม่ทันทำไม่ทันก็คือว่ามันทำยาก
อ๋อ
กล้ากล้าผักอีนูนนี่มันทำยากมากเอาใจยากอันนี้
ครับ อ๋อ ครับ
เห็นไหมฮะ ทีนี้เวลาส่งต่างจังหวัดอะแบบนี้มันก็ส่งยากอะส่งยากเพราะว่า
ครับ อ๋อ
อ่ามันเป็นภาระของลูกค้า
ครับ
เห็นไหมฮะ
อืม
อันนี้มันหนึ่งถุงมันมันใหญ่แล้วมันน้ำหนักเยอะ
ครับน้ำหนักเยอะ
แต่ผมกำลังกำลังค้นหาวิธีว่าจะ ว่าจะเอาอันนี้ออกเอาอันนี้ออกแล้วก็
อ๋อ
จะห่อไปแบบนี้
อ๋อ
ผมสิ่งที่กลัวคือกลัวลูกค้าไม่ไว้ใจว่าไปปลูกไม่ขึ้นแต่ถ้าเฮียโอปลูกก็ขึ้นแน่นอนครับเนี่ย
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นท่อนเนาะ
ขุดแล้วไปวางครับอันนี้เป็นท่อนท่อนใหญ่นะฮะ
เป็นเป็น
อันนี้อันนี้ปลอดภัยกว่า
เป็นตัวเมียเนาะ
ตัวเมียครับตัวเมีย
อืมโอ้โห
ครับเพราะว่า
เยอะแยะไปหมดเลยในวันนี้
ครับ เพราะว่าปลูกมันก็
ครับ
ออกลูกทุกต้นนะฮะ
ครับ แต่ที่กำลังทำนี่ก็ที่ออกลูก
นี่ อันนี้ชำอันนี้ผมชำกิ่งครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรกิ่งใช่ไหม
อ่าชำกิ่งครับ
นี่ก็ลูก ลูกเล็กๆเนี่ย
อ๋อใช่ลูกมันนะ
โอ
ลูก้ไอ้นูนนะ
อันนี้ก็คือตัวเมียแท้เลยนะไม่มี
เอ่อครับเพลินไอตอนชำอ่ะมันมันมันกำลังจะออกดอกออกผล
อ่า อ๋อก็เลยติดมาด้วย
มันก็เลยติดมาครับติดมามันเป็นธรรมชาติของมันครับ
อ๋อ เป็นสิ่งบ่งบอกอย่างหนึ่งว่ามันเป็นตัวเมียแท้ครับ
ครับนี่ครับ
ครับเนี่ยมีลูกอยู่เห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยลูกเล็กๆครับ
ครับ <laughs> มีลูก ครับ
โอ้โหนี่สุดยอดเลยนะ
ครับ อันนี้ทำยากอ่ะผมตอนนี้ผมทำห้องอบ <laughs> พออบเสร็จก็
อ๋อ อันนี้ต้องอบด้วย
ครับลงอบ
อ๋อนี่มีห้องอบ
ครับอบเนี่ยเมื่อเช้าเมื่อเช้าเพิ่งเอาออกมา
อ๋อ
เช้าเอาออกมานะฮะเนี่ย อันนี้ก็ มามี
ต้องอบอบนานไหมครับอบนาน
อันนี้อบประมาณอ่าเดือนหนึ่งครับ
โอ้เป็นเดือนเลยเนาะ
ครับเป็นเดือนครับใช้เวลาครับเพราะว่า
อืม
เพราะฉะนั้นลูกค้าที่อ่านั่นก็ใจร้อนบอกว่าเมื่อไหร่จะได้
อืม ครับของมันทำยากเนาะ
อันนี้มันติดลูกมาเลยครับผม
ครับครับ ต้องใช้ใช้ฝีมือนิดหนึ่งเนาะ
ก็ ครับ
ใจร้อนไม่ได้
พอ ครับผม
ครับ
พอพอหน้านี้รู้สึกอากาศเย็นๆมันมันมันเริ่มเหมือนจะออกมันมันมันจะ
อ๋อ
ออกดี
ครับ
ครับเอ่อ
ครับ
พาอาจารย์มาดูว่า อ่าผมทำทุกวิธีทางก็คือผมเสียดายต้นเนาะพอตัดตัดต้นผมก็เลยตัดรากมาเพราะว่ามันเป็นพันธุ์ที่ดีที่ที่ผมมาจากหัวนานะฮะ
อ๋อ อืม
เนี่ยผมผมชำนะผมฝังฝังไว้
อ๋อเอารากมา
ทีนี้มันมันมันก็เริ่มออกแล้วอันนี้คือ
รากใช่ไหม
อ่าคือชำรากมันครับ
อ๋อ
รากครับ
รากมาปลูกได้
มีอันนี้มีที่มาที่ไปครับพอมันมามันก็ตรงสายพันธุ์แน่นอนครับ
อ๋อ
นี่ครับ
เป็นรากมัน
เนี่ยรากรากออกมาเพราะฉะนั้น
อืม
เอ่อที่ในสวนเฮโอเฮโอก็มาจากอย่างเงี้ยแต่
อ๋อ
ได้มาจากเขาสวายแต่มันมันท่อนใหญ่กว่านี้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอันนี้สมบูรณ์แข็งแรงแน่นอนดีก็ดีก็กิ่งอีกฮะกิ่งเห็นไหมมันมันจะดูแลยากอันนี้มันมาแข็งแรงแน่นอน
ครับ อืม
ครับ เป็น
อืมก็เป็นวิธีวิชา
พอมันโผล่มาพอมันโผล่มาก็มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
การปลูก อืม
นี่
อ๋อ
ประมาณนี้
อืม
จริงๆแล้วผมอยากจัดส่งแบบนี้อยากหาวิธีใส่ขุยมะพร้าวแล้วก็ใส่กล่อง
ครับ
อ่า ที่สำคัญคือเกษตรกรที่ซื้อไปอ่ะ
ครับ
เห็นแค่นี้เขาไม่ไว้ใจเขากลัวปลูกไม่ขึ้นแต่ความจริงก็ปลูกง่ายมากเลย
อ๋อ ครับ
พอนั้นปุ๊บกลบดินก็มันก็ขึ้นมาเอง
คือเอาอย่างนี้ไปก็รอดแน่นอนปลูกเป็นแน่นอนเนาะ
ครับ ใช่เป็นแน่นอนทีนี้มันพอมันพอมันมีใบนะใบเลี้ยงแล้วก็รากมันก็เริ่มออกอยู่
ครับ อ๋อ
มันมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมันนะครับ
ครับ โอเค
รอดแน่นอนครับแบบนี้รอดแน่นอน
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับครับ
เนี่ยมันจะมีผมพาอาจารย์มาดูว่า
ครับ
ไอ้ที่ ที่ปลูกอะ
ครับ
ที่ปลูกมันมีลูกแบบเนี้ยลูกเล็กๆอาจจะเอาไว้ให้มัน้แก่เก็บไม่ทันครับอันนี้
โอ นี่แก่แล้วเหรอ
ครับเนี่ย นี่แก่แล้ว
โอ้สุดยอดเลย
แก่แล้วมันจะมี
ตัวเมียแท้ๆเลยวันนี้
ครับมีลูกหลายแบบครับเนี่ยแบบแบบนี้แบบยาว
อ๋อ แบบดีๆเหมือน
แบบยาว ครับ
ลูกเออเขาเรียกรักบี้เนาะ
อันนี้ผมปลูกได้เดือนเดียวก็คือ
อันนี้ก็อีกพันหนึ่ง
คือพันธุ์เนี่ยปลูกได้เดือนเดียวมันก็ไอตอนที่มันติดลูกมาเห็นไหม
ครับ
ติดลูกมามันก็เลยมีลูก
อ๋อสิบพื้นเลย
ครับ ครับชิดพื้นเลย
โอ้โห
ไอ้ที่มันมีลูกเงี้ยไม่ต้องตกใจเพราะว่าไอตอนเราชำกิ่งเนี่ยมันจะมีดอกเหมือน
อ๋อ อ๋อเหมือนเมื่อ
เอ่อเหมือนท่านที่เห็นเมื่อกี้นะฮะ
กี้
ครับเมื่อกี้เพราะว่าไอไอช่วงช่วงเราตัดชำเนาะช่วงเราตัดชำมันมี
อืม อันนี้ก็เพาะจาก จากไอ
ใช่ครับ เนี่ยศัตรูตัวร้ายเลย
อ๋อ อ๋อ
นี่ผีเสื้อ
ผึ้งเอ้ยผีเสื้อ
ครับ เนี่ย
เวลาเรา
ไอตอนเราตัดอ่ะตัดมันจะมีมีดอกแบบนี้ใช่ไหมฮะเพราะเพราะฉะนั้นมันก็มามาออกลูกตอนที่
ครับ อ่า อ๋ออ๋อ
แบบแบบนี้เหมือนกันครับ
แล้วไอ้ที่เห็นแดงๆทางนู้นมันทำพันธุ์ไม่ได้อะ
อ๋อผมกำลัง เอาเม็ดเก็บเม็ดบรรทำพันธุ์
เม็ดอะ
แบบเพาะเมล็ดเหมือนกัน
อ๋อ
กำลังกำลังศึกษาอยู่ครับแต่ก็จะเริ่มเพาะบ้างแล้วเพาะยากมากครับ
ที่เห็นแดงๆเงี้ย
ครับผมนี่สุกแล้วครับ
อ๋อ
สุกเลยครับ
โอ
มีเม็ดค้รับมีเม็ดแต่แต่บางพันธุ์ไม่มีเม็ดเดี๋ยวผมดึงให้ดู บางพันธุ์ไม่มีเม็ด
อ๋อ
ก็คือ
เม็ดมันโอ้
นี่ครับเม็ด
นี่ก็เรียกเม็ดอีนูนเนาะ
ครับอีนูน
อันนี้ก็สามารถทำพันธุ์ได้ปลูกได้
เอ่อสามารถทำพันธุ์ได้แต่ว่าผมผมเพาะก็เพาะยากเหมือนกัน
ปลูกยากใช่ไหม อ๋อ
เนื่องจากเอ่อ เปลือกของมันเนี่ยมันหนา
หนาอ๋อ
มันหนาครับ ผมต้องเอาไปเอ่อ
นี่เคยเพาะงอกไหมครับมีไหม
เพาะงอกเพาะงอกตอนนี้เพาะงอกยี่ยี่สิบกว่าต้นนะฮะ
อ๋อ อ๋อเห็นสุกเยอะเลย
เนี่ยเป็นครับ สุกสุก
ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ทานดิบได้อาจารย์เคยทานยัง
ทานดิบเคยเคยรอบหนึ่งแล้วไหนลองดูอีกรอบก็ได้
อ๋อนี่ นี่ อา <laughs> จารย์ลองดู นี่ ทานดิบได้
อืม
ดิบได้ครับ
ไหนส่งมาทางนี้นะดูดูให้ผมกินนะ
อ๋อ ให้อาจารย์ทานดิบ
อ่าลองดู
โอเคครับ
ไปถอดแว่นก่อน
อ่า ครับโอเคครับอืม
ทานดิบนะ
ครับ อืมเพาะเลย
อืม
ครับ
ไม่ขมอะขมนิดๆอืมหวานหวานนิดหนึ่ง
รสชาติไม่เลวครับ ครับผม
ฝาดฝาด
ครับ
ขอบคุณมากฮะ
อ่าอันนี้ อันนี้ให้อาจารย์ลองลองไปเพาะดูเนาะ ให้อาจารย์ลองไปเพาะดูอันนี้มันมันแตกแล้วครับ
อ๋อ ครับครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ เสร็จ
ครับผม
ครับ
โอ้สุดยอดเลย
ครับนี่มันมันเป็นมันเป็นตลอดพอมันผลิใบมาเห็นไหมด้านนู้นมันมัน
มันก็จะออกใช่ไหม
มาใบมันร่วงแล้วด้านนี้ยังมีอยู่
อ๋อ
มันผมก็งงเหมือนกันกำลังศึกษาอยู่แต่ว่า แต่ที่ผ่านมาก็ผมเก็บมาแล้วเจ็ดแปดเดือนนะฮะ เก็บมาเจ็ดแปดเดือน
อ๋อ ก็ ก็ได้เรื่อย
ของผม ครับได้เรื่อยๆอันนี้ เป็นลูกยาว
ๆเออแปลก
อ่าแบบนี้ก็เป็น
ก็มีหลายพันธุ์ผมนึกว่ามีพันธุ์เดียว
เป็นลูกกลม เนี่ย
โอ
เป็นเป็นลูก้เหลี่ยมเหลี่ยมนี่จ้ะ
ครับ
นี่อันนี้ก็
มันจะ
สุก
ออกเรียรีรีรี
ครับดีๆ
อืม
อันนี้พอ
ต้นแค่นี้ก็ออกแล้วเนี่ย
ครับเก็บไม่ทันก็เนี่ยมันบางทีมันก็ลูกใหญ่เหมือนกันนะ
แก่
ครับแต่นี่มันดีคือเนื้อเนื้อมันแน่นเนื้อมันหนาอาจารย์เนื้อมันหนาครับ
อ๋อพันธุ์นี้ใช่ไหม
แต่ก็ข้างในก็มีเม็ด ครับ
ครับครับครับ
นี่มันออกลูก
โอเคโอเคโอ้ยสุดยอดเลย
กำลังจะออกเรื่อยๆอยู่ นี่
อันนี้ก็ทำค้างใช้เหล็กเนาะเหล็กแป๊บ
ใช้ ใช้เหล็กแป๊บครับเหล็ก
ครับเหล็กแป๊บแล้วก็ขึงลวด
กาวไนท์ครับ ครับ
ขึงลวดเป็นตาราง
ครับ
เป็นตารางสี่เหลี่ยม
อืมทานให้ดู
โอ้
ครับ
เนี่ยทานดิบได้เนี่ย
ครับ
อือหือ
อืมอร่อย
ครับ โอ้โห สุดยอดเลย
อันนี้มันมันต้องดึงใบออกว่างๆดึงใบออกครับ
อ๋อดึง ใบที่มันตายออก
ครับ
ครับครับครับอืม
อืมคือถ้าปลูกนี่ต้องทำค้างนะฮะ
อ๋อนี่ค้างใช่ไหม
ถ้าทำค้างพอมันขึ้นค้างแล้วมันจะโตไวมาก
อ๋อ
ครับ
มันชอบค้างใช่ไหมมันเลื้อย
ครับครับชอบค้างครับ
อืม
ไอ้มันมันเหลือแต่ก้างอย่างเงี้ยไม่ตายนะครับไม่ตาย
อ๋อ ไม่ตายเนาะ
ครับมันจะมา
มันผลิใบหรือเปล่า
อันเล็กๆมันมันมันตายแต่ว่าอันใหญ่ๆอ่ะที่มันสมบูรณ์แข็งแรงอ่ะมันมันก็พร้อมที่จะออกมา
ครับ
เห็นไหมฮะครับ เนี่ยอันนี้มันก็ออกมาแล้วเห็นไหม มันก็ทยอยออก ปีที่แล้วก็ร้างอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
แล้วพอถึงเวลาของมันมันก็ออกมาใหม่เห็นไหม
ออกมาใหม่อีกแล้ว
เนี่ยออกมาใหม่ครับเนี่ยออกมาใหม่ครับ
ก็จะออกยอดมา
ครับ
อ๋อ
ออกยอดมาถ้าพอออกมาเที่ยวนี้เต็มเลยแล้วก็มันมาทั้งลูกทั้งยอดนะฮะ
อืม อ๋อมาพร้อมกันเลย
ครับผมครับ
อืม
พอเมล็ด
อันนี้ก็เป็น เมล็ดเนาะ
พอเมล็ดครับ
นี่ เนี่ยโอ้โห
ครับ อันนี้ผมได้ให้ดูมีรากแล้ว
อืม
เห็นไหมมีราก
อ๋อนี่ไง
ครับ
โอ้โอ้โอ้
พอเมล็ด
ครับครับ
ถนอมมากก็จะได้ขนาดนี้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่
ครับ
ใส่ถุงเลย
อันนี้จะเป็นเพาะเมล็ดครับ
ครับ
จะเห็นใบแตกใบออกมาครับ
ครับ
เพาะเมล็ดก็ได้ครับ เป็นชำกิ่งแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ชำเง่าฝั่งนู้นครับ
ตัวเมีย แต่ว่าในสวนเฮียเนี่ยก็คือ มันอาจจะออกมันไม่ออกนึกว่าทีแรกนึกว่าเป็นตัวผู้
คือใบ
ไปมาไปมาออกเฉยเลย
ใบแฉกก็ออกลูกเหมือนกัน
ครับแต่ผมมีความรู้สึกว่า มันจะเหมือนกับข้าวมะลิมะลิร้อยห้าเนี่ยมันจะเป็นพันธุ์หนัก
ครับ
อันนี้ผมปลูกมาสองปีมีมีอยู่มีอยู่อันหนึ่งประมาณ อ่าที่มันออกก่อนประมาณห้าหกเดือนมันก็ออกออกลูกแล้ว
ออกลูก
เออแล้วอีกอีกบางต้นน่ะมันจะออกปีกว่ามันถึงจะออกลูกแต่ก็ออกลูกดกเหมือนกัน
อ๋อ มีพันหนักพันเบา
ครับผมคิดว่าเป็นน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้ทั้งนั้นผมก็ไม่ไม่ได้เป็นผู้รู้แต่ว่า
อ๋อ ก็ไม่รับประกันครับ
ผมด้วยประสบการณ์นะครับ
ประสบการณ์ก็
ครับผม
ครับ
อย่างเพาะเมล็ดเหมือนกันเขาบอกว่า เอ่อพอมันออกมามันอาจจะเป็น เอ่อพันธุ์ตัวผู้ตัวเมียผมก็งงเหมือนกัน
อา
<laughs> ผม่ก็เลยว่า ผมเพาะมาดูแล้วก็ คือกำลังพยายามหาวิธีเพาะพันธุ์เพื่อ
ครับ
อ่าให้ผักสาบเนี่ยดำรงคงอยู่ต่อไปเพราะว่ามันต่อไปมันหายากแล้ว
ครับ ครับครับครับ
ผมก็เลยพยายามทำทุกวิถีทาง
เด็กเด็กรุ่นใหม่นี่ไม่รู้จักแล้วเนาะ
พยายามเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ
เด็กรุ่นใหม่นี่ไม่มีทางได้รู้อะฮะ
ครับผม
จากรุ่นเก่า
ผักสาบอร่อยมากครับมีอาหาร
ๆอ่า
เจริญอาหารจริงๆครับ
แล้วก็มีสรรพคุณทางยาด้วยเนาะ
ครับ บำรุงเลือดบำรุงตับเนี่ย
อ๋อครับ
อันเนี้ย อันนี้มันออกรากแล้วเห็นไหม
อ๋อ
ที่ผมชำกับแก้วมันดีอย่างเรามองเห็น
นี่
ครับผม
อ๋อเหตุผลที่ชำกับแก้วเพราะว่าจะได้มองเห็นราก
ครับผมมองเห็นราก
นะครับราก
แล้วก่อนส่งผมจะต้องดูทุกอันว่ามันมีรากไหม
อ๋อ เช็คความ
ครับ <laughs> เช็คความชัวร์
ครับ ความ ครับ
ความแน่นอนครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ